สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟิสิกส์รอบรู้กับครูจานะคะ หลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบต่างๆไปมากมายนะคะ ยังมีการเคลื่อนที่อีกแบบหนึ่งค่ะ นั่นก็คือการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic การเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic คืออะไร เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนรู้ความหมายและสูตรการคำนวณกันค่ะ การเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic คือการที่วัตถุเคลื่อนที่ผ่านตำแหน่งสมดุลกลับไปกลับมา โดยจะมีรอบของการเคลื่อนที่คงที่ เช่น การแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกา การเคลื่อนที่ของวัตถุที่ติดตรงปลายสปริง จะมีสูตรเพื่อใช้ในการหาการกระจัด ความเร็ว ความเร่ง เหมือนกับการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง แต่จะใช้สูตรที่แตกต่างกันออกไป พูดง่ายๆนะคะ การเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ก็คือการที่วัตถุเนี่ยแกว่งไปแกว่งมา หรือว่าเคลื่อนที่กลับไปกลับมาซ้ำรอยเดิมนั่นเองค่ะ สูตรการหาการกระจัดในการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เราจะใช้สูตร x เท่ากับ a sin omega t โดยที่ x นะคะคือขนาดของการกระจัด มีหน่วยเป็นเมตร a ก็คือขนาดการกระจัดสูงสุด เรียกอีกอย่างหนึ่งคือ amplitude มีหน่วยเป็นเมตร เช่นเดียวกันค่ะ และสูตรที่เราจะใช้หาความเร็วในการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เราจะใช้สูตร v เท่ากับบวกลบโอเมก้าคูณด้วย square root a ยกกำลังสองลบ x ยกกำลังสอง และสูตรการหาความเร็วสูงสุดหรือ v max เราจะใช้ v max เท่ากับโอเมก้า a และสุดท้ายสูตรการหาความเร่งเราจะใช้สูตร a เท่ากับโอเมก้ายกกำลังสองคูณด้วย x และการหาความเร่งสูงสุด a max เท่ากับโอเมก้ายกกำลังสองคูณด้วย a หลังจากที่เรียนรู้เนื้อหากันไปแล้วเดี๋ยวเราลองฝึกมาทำตัวอย่างกันนะคะ วัตถุก้อนหนึ่งมีความเร็วเชิงมุม หนึ่งร้อย เรเดียนต่อวินาที จงหาความเร็วสูงสุดและความเร่งสูงสุดของวัตถุนี้ หากพบว่าแอมพลิจูดมีค่าเท่ากับ สอง เมตร และการเคลื่อนที่ของวัตถุนี้เป็นการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เขาต้องการหาความเร็วสูงสุดและความเร่งสูงสุด เพราะฉะนั้นสูตรที่เราจะใช้นะคะ v max เท่ากับโอเมก้า a ตัวนี้จะเป็นสูตรในการหาความเร็วสูงสุด ส่วนสูตรที่จะใช้หาความเร่งสูงสุดก็จะเป็น a max เท่ากับโอเมก้ายกกำลังสอง a อ่ะทีนี้แทนค่าลงไปนะคะ โอเมก้าคือความเร็วเชิงมุมเรารู้อยู่แล้วก็คือ หนึ่งร้อย เรเดียน การกระจัดสูงสุดคือสองเมตร อ่ะ ข้อนี้ได้คำตอบ ความเร็วสูงสุดคือสองร้อยเมตร ต่อวินาที ความเร่งมาแทนค่าเหมือนกันค่ะ ความเร็วเชิงมุมหนึ่งร้อยยกกำลังสองคูณกับการกระจัดสูงสุดสองเมตร ฝั่งนี้ก็ได้คำตอบเท่ากับ สองหมื่น เมตร ต่อวินาทียกกำลังสอง ข้อนี้จะได้ว่าความเร็วสูงสุดคือสองร้อยเมตรต่อวินาที และความเร่งสูงสุดคือ สองหมื่น เมตรต่อวินาทียกกำลังสองค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สองนะคะ วัตถุก้อนหนึ่งมีความเร็วสูงสุด ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรต่อวินาที โดยมีคาบเท่ากับ สี่พายวินาที ขณะที่วัตถุมีความเร็ว ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตรต่อวินาที วัตถุอยู่ห่างจากจุดสมดุลเท่าไหร่ ถ้าการเคลื่อนที่ของวัตถุนี้เป็นการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เขาต้องการทราบว่าวัตถุเนี่ยอยู่ห่างจากจุดสมดุลเท่าไหร่ แปลว่าเขาต้องการหาค่าของ x นะคะ ซึ่งสูตรที่เราจะใช้ ในการหาค่า x ก็คือ v เท่ากับบวกลบโอเมก้า square root a ยกกำลังสองลบ x ยกกำลังสอง ในสูตรนี้เราจะต้องทราบโอเมก้าจะต้องทราบ a ทราบ v นะคะ ถึงจะหาค่า x ได้ อ่ะเดี๋ยวเรามาหาโอเมก้ากันก่อน หาโอเมก้าจากโอเมก้าเท่ากับสองพาย ส่วนด้วย t คาบที่โจทย์ให้มาก็คือสี่พายนะคะ อ่ะข้อนี้ได้คำตอบเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เรเดียน ต่อวินาที ต่อไป หา Vmax จากสูตรโอเมก้า A โอเมก้า A อ่ะ Vmax โจทย์ให้มาแล้วนะคะ ความเร็วสูงสุด ก็คือหนึ่งเอ่อ ศูนย์จุดหนึ่ง ตรงนี้ ศูนย์จุดห้า แทนค่าลงไป A มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตร พอได้แล้วเราก็มาหาค่าของ x ได้เลยนะคะ จากสูตรนี้ค่ะ v เท่ากับบวกลบ โอเมก้า square root a ยกกำลังสองลบ x ยกกำลังสอง v ได้ค่าออกมาคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ จากที่โจทย์กำหนดมาให้ เท่ากับบวกลบ โอเมก้าหาได้แล้วคือ ศูนย์จุดห้า a คือ ศูนย์จุดสอง ยกกำลังสอง ลบกับ x ยกกำลังสอง อ่ะ ทีนี้จัดการย้าย ศูนย์จุดห้า นะคะ คูณอยู่ย้ายมาหารกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนาะ จะได้เป็นบวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ถอดรูทนะคะ ยกกำลังทั้งสองข้าง ย้ายข้างสมการ จัดการสมการทั้งสองข้างให้เท่ากัน จะเหลือเป็น x ยกกำลังสองเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ลบกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง x เดียวเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เมตร ข้อนี้จะได้ว่าวัตถุที่อยู่ห่างจากจุดสมดุลเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เมตรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การเรียนรู้ในเรื่องของ Simple Harmonic ในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมไปฝึกทำโจทย์ ฝึกทำข้อสอบเยอะๆ และอย่าลืมว่าฟิสิกส์อยู่รอบๆตัวเรา วันนี้สวัสดีค่ะ